ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่สล2นะคะ คือเราอะให้เขามาจอดที่สล4ใช่ไหมเราก็จะได้เดินไปที่สล2เพราะว่ามันใกล้กว่า วันนี้มีเรียนอังกฤษช่วงบ่ายตั้งแต่บ่ายโมงถึง4โมงแล้วก็วันนี้มีเฉลยพี่รหัสด้วยคือตื่นเต้นมากวันนี้อันนี้วันนี้เขาให้แต่งเป็นธีมชุดนักเรียนนะคะ ชุดม.ปลาย ก็เลยเอามาเตรียมมาแล้วโอเค เดี๋ยวตอนนี้ขอไปหาตึกก่อนแล้วก็ไปหาข้าวเช้ากิน เพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาประมาณ 30 นาทีนะคะ มาถูกทางแล้วแค่ต้องเดินไปอีกเฉยๆอ๋อแล้วก็ยังไม่ได้บอกทุกคนว่าเนี่ยเราจะมาทำ vlog week ให้ทุกคนดูว่าอาทิตย์นี้เราทำอะไรบ้าง ก็จะถ่ายตั้งแต่วันจันทร์ก็คือวันนี้จนถึงวันศุกร์เลย รู้สึกว่าอาทิตย์นี้จะมีอะไรให้ทำเยอะเหมือนกัน ก็เดี๋ยวรอดูนะคะทุกคน เพราะเราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน และอันนี้ก็จะเป็นคลิป one week แบบจัดเต็ม
All right, well, this will be better.
เป็นไงชุดมปลาย นี่
แน่นมาก
แล้วนี่คือ ผู้เข้าร่วมคนที่3แต่ว่าไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนนะคะ เพราะว่าอันนี้พี่ปี4ค่ะ
Easier between the short paragraph and a short.
YouTube ของหนู YouTube เหรอ อันนี้พี่รหัสเราเอง เป็นไง แครอท เอาวันนี้เราออกกำลังกายใช่ไหมเนย ออกกำลังกายในการเดิน เพื่อนเพื่อน
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ทำไมอ่ะ อีเพียบอกว่ามันใส่สารอะไรหนู อยากตายอยากตาย แพ้อยากตายเหรอ ฮะ
กลับมาเจอกันในเช้าวันพุธนะคะทุกคนวันนี้จริงๆอ่ะทุกๆวันพุธอ่ะจะต้องเป็นวันที่เราไม่มีเรียนนะคะ แต่ว่าอาจารย์ make up class นะคะ เราก็ต้องมาเรียนวันนี้ 2 วิชาทุกคนรู้ไหมเรียนตั้งแต่บ่ายยันเย็นอ่ะ คือเดี๋ยวเราต้องเรียนไมโครบ่ายโมงถึง4โมงแล้วก็ต้องเรียนคณิต4โมงครึ่งถึง1ทุ่มครึ่งนั้นเราซื้อมาหลายลวดลายเหมือนกันเนี่ย โอเค เนี่ย เดี๋ยวเราจะขอส่งการบ้านไมโครก่อนแล้วเราก็จะ ไปมหาลัยละ เราจะออก 11 โมงนะคะ คือเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเรียนวิชาไมโครตอนบ่ายโมงถึง4โมงใช่ไหมแต่ว่าคาบเนี้ยถ่ายอะไรเยอะไม่ได้ เพราะว่าอาจารย์ไม่ให้ถ่ายคลิปในห้องนะคะ ก็อาจจะไม่ได้แชร์เข้ามาใน YouTube เยอะขนาดนั้นว่า คาบไมโครเป็นยังไง เพราะว่าอาจารย์ไม่ให้ถ่าย เราเพิ่งมาแล้วอาลีน่ากินหมดแล้ว You finish your lunch?
Yeah.
<laughs> It's like you were waiting for me. 你等我。
Of course, of course.
<laughs> ตอนนี้เดี๋ยวไปเรียนไมโคร ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง4โมงแล้วมีเวลาพักแค่ 30 นาทีก็ต้องไปเรียนคณิตต่อ เมื่อกี้ก็เลยแวะซื้อขนมปังเป็นที่เรียบร้อย Why are you laughing alone? <laughs> ทุกคนมี quiz ต้นหอม
ไม่รู้เรื่องเมื่อวานไม่ได้มาเรียน มี quiz ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่กิตช่วย พี่กิตขอลอกด้วยนะ
มี unique ไหม ไม่ unique โอเคไหม
อาจารย์ เอาที่เราเป็นคำพูดไม่ได้ ทุกคน finally เราก็กลับบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ make up class นะคะ ซึ่ง make up class วันนี้เนี่ย ก็คือเลิก1ทุ่มครึ่งมันดึกมากอะแล้ววันนี้เราก็ต้องกลับมาทำ presentation นะคะ พรุ่งนี้เป็นคิวเราแล้ว งานเดี่ยว ที่ต้องขึ้นไป present วันพรุ่งนี้ คือตอนนี้ยังนั่งซ้อมอยู่ ไม่ คือตอนนี้กำลังนั่งแก้บทอยู่ คือเขียนเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะต้องนั่งแก้ให้มัน คือ scope เรื่องให้มันสั้นลง ไม่ มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เราแค่ต้อง มี self confidence เราต้องมั่นใจในตัวเองก่อน For today's topic, I'm going to talk about the problem of my art toy business. There were a lot of problems, but since we have limited time, I'm going to choose only two problems from this business and share them with you guys. Which means that in these 15 days, the price could change all the time. ทุกคนวันพฤหัสแล้ว เท่ากับว่าวันนี้เราต้อง present เราซ้อมแล้วเมื่อคืน ซ้อมยังไงก็พูดอย่างนั้น นี่ก็มาจะไปกินข้าวที่ บาร์พีวิทยาศาสตร์
For today's topic, I'm going to talk about the problem of my art toy business. So the problem that I choose from my own business is about the price, and it takes for around like 15 days to arrive, which means that in that 15 days, the price could change all the time. It could go up and it could go down. To make it easy, marketing prediction is the only way to solve this problem. That's it for my presentation, and thank you for your kind attention.
อันนี้ก็จะเป็น vlog วันศุกร์นะคะทุกคน สรุปเมื่อวานอ่ะ เรา present แล้ว ดีมาก คือตอนแรกอะเราตื่นเต้นใช่ไหม ตอนเราขึ้นไปพูดตอนแรกก็ยังมีลนๆอยู่ แต่ว่าพอพูดไปเรื่อยๆเริ่มลงได้ละ เริ่มโอเค วันนี้มี present ด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ present คนเดียว วันนี้ present งานกลุ่มค่ะคือรู้สึกทำไม vlog มันดู สั้นจังหมายถึงว่าทำไมเราดูถ่าย footage มาน้อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้ตัวรอบหน้า รอบหน้ายังมีเวลาค่ะทุกคน เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าแป๊บ
Engage in at high losses and inherent profit. Third one is overvaluing asset. It's mean the products, the like the
ก็ดีนะ
financial business.
Good afternoon, everyone. Today we will present about defective product. And the second type is manufacturing defect. Manufacturing defect means you already have the design and you put the design into the production process and there is an error with the system, so that can make the product unsafe and dangerous for customer. Defective packaging can occur with the shipping, so it's like the product might break and damage before the product reach you. Like there might be like dents or got damaged. This is the picture from my experience, which I will tell you guys about my experience. In conclusion, defective product means the product that is defect, flaws, and dangerous and unsafe for customers to use. And that is the big factor for every business owner to concern if they want to start a business or produce each product. And thank you for your time and thank you for your kind attention.
ทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะกำลังนั่งเรียนพิเศษวิชาอะไรรู้ปะวิชาคณิต เพราะว่าเดือนหน้าเป็นเดือนสอบ midterm นะคะ ก็ต้องกินขนมด้วย ให้มันมีอะไรเคี้ยวๆตอนเรียนอ่ะ ดี เข้ากันเลยอ่ะ คุกกี้แล้วก็นม เราจะกินรสอะไรดี นี่ อืม